เฮ้ ว้าวฮัลโหล โอ้ my god วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องดูของในกล่องนะครับนี่เป็นบ้าน โอ้ว้าว เย่เรามาดูซิว่าข้างในมีอะไรนะครับ โอ้คันแรกนะฮะ รถดั้ม เป็นรถบรรทุกนะครับ วูนไปแล้ว คันที่สองรถเกต รถเกต อ้าวต้องจับตรงนี้ไว้ โอเคคันที่สาม โอ้ยเป็นรถแบ็คโฮ โอ้นี่มันหลุดแล้วทุกคน นี่อันนี้หลุดโอ เค นี่สวยงามนะครับ ไปเลย วิ่งไม่ได้ เฮ้มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยทุกคน เดี๋ยวให้มันบิน โอ้ยตีลังกาไปเลย มีรถแท็กเตอร์ด้วย รถเกตแท็กเตอร์นะครับ เอาหน้าขึ้น โอ้ เฮ้ยมีรถจิ๊บด้วย ATV รถลาดตระเวนทหารแน่เลยเนี่ย ATV นะครับสีสวย โอ้ สุดยอดเลยทุกคน ว้า แล้วก็มีรถดำ นี่เป็นรถดำแล้วก็ รถบรรทุกสัตว์ นี่ รถแม็คโคร เชือกมีเชือกด้วย ว้าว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  อันนี้เป็นรถบรรทุกสัตว์นะครับ โอ้ โอเคช่างมัน ไปแล้วโอ้โห โอ้นี่เป็นรถอะไรเนี่ยนี่มันรถพ่วง นี่เขาเอาไว้พ่วงตรงนี้นะทุกคน นี่ ไปเลย <laughs> โอเคทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่วันหน้านะครับ